กาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง ว่าในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู
Good morning, student. How are you today? สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับ teacher บุญถมอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้ teacher จะพาเด็กๆไปเรียนรู้การทำแบบฝึกหัดหนูน้อยคนเก่งนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนทำแบบฝึกหัดกัน เราต้องไปทำอะไรกันคะเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกถูกต้องนะคะนั่นก็คือ ลับสมองนั่นเองค่ะ First of all, it's time to do a brain wave นะคะเริ่มแรกเป็นการลับสมอง เด็กๆสังเกตดูรูปภาพที่ teacher กำหนดให้ แล้วตอบคำถาม teacher ให้ถูกนะคะพร้อมหรือยังคะ Are you ready? ไม่ได้ยินเสียงเด็กๆเลย Are you ready? โอ้โห ตอบเสียงดังทุกคนเลยค่ะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ Let's go. ตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะเด็กๆสังเกตอ่างเลี้ยงปลานะคะว่าอ่างไหนที่มีปลาจำนวนมาก อ่างไหนที่มีปลาจำนวนมากคะ ดูให้ดีๆนะคะ ใครรู้คำตอบแล้วเอามือชี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ One, two, three ชี้เลยค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยอ่างนี้มีปลาทั้งหมด 5 ตัวนะคะ หลังจากที่เราลับสมองไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก็ถึงเวลาที่ต้องไปทำงานกันแล้วค่ะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะหนูน้อยคนเก่ง แล้วก็ open your book ค่ะ Open your book ปิ้ง หน้านี้นะคะ ใครได้แล้วพร้อมแล้ว รอเดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันนะคะแต่ก่อนที่เด็กๆจะไปทำงาน เด็กๆต้องเตรียมอะไรคะวันนี้ไม่ได้ใช้ดินสอนะคะวันนี้ teacher ให้เด็กใช้ color สีนะคะดูสิคะว่า teacher จะพาเด็กๆไปทำอะไร พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปเรียนกันเลย เริ่มกันเลยนะคะให้หนูหนูคนเก่งระบายสีรูปภาพที่มีจำนวนมากกว่าให้สวยงามนะคะเด็กๆสังเกตดูรูปภาพว่ารูปไหน ฝั่งไหนนะคะที่มีจำนวนมากกว่าให้เด็กๆระบายสีนะคะไปดูกันที่ข้อที่ 1 ค่ะ Number one ข้อที่ 1 Number one ข้อที่ 1 horse ม้า นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ม้าสี่ตัว ขยับมาอีกหนึ่งฝั่งนะคะ นั่นก็คือนับ หนึ่ง สอง สาม ม้าสามตัว เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าฝั่งไหนที่มีม้าจำนวนมากคะ ระหว่างสี่ตัวหรือสามตัวคะ ติ๊กตอก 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 ถูกต้องค่ะ ฝั่งที่มีสี่ตัวนั่นเองที่มีจำนวนมากกว่าค่ะ เด็กๆระบายสีม้าที่มีสี่ตัวนะคะ ต่อมา number two ข้อที่ 2 นะคะ เด็กๆนับงูค่ะ หนึ่ง สอง สาม งูสามตัว กระโดดไปอีกหนึ่งฝั่งค่ะเด็กๆ นับค่ะ หนึ่ง สอง งูสองตัว เอ ฝั่งไหนที่มีจำนวนมากคะ ใครรู้แล้วเอามือไปชี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ งูฝั่งที่มีสามตัวนะคะ ที่มีจำนวนมากกว่า ให้เด็กๆทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ให้เด็กๆ color ระบายสีนั่นเองค่ะ Number three ข้อที่ 3 sun ดวงอาทิตย์ เด็กๆไปนับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดวงอาทิตย์แปดดวงค่ะ กระโดดไปอีกหนึ่งฝั่งนะคะ เด็กๆ นับพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดวงอาทิตย์หกดวง เด็กๆสังเกตสิคะว่าฝั่งไหนที่มีดวงอาทิตย์เป็นจำนวนมากคะ ใครรู้แล้วเอามือไปชี้เลยค่ะ ถูกต้องนะคะ ให้เด็กๆทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ระบายสีดวงอาทิตย์ฝั่งที่มีจำนวนมากนะคะ Color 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 ต่อมา number four ข้อที่ 4 นะคะ Kite ว่าว นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่าวสี่ตัว กระโดดอีกหนึ่งฝั่งค่ะ นับ หนึ่ง สอง ว่าวสองตัว เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าฝั่งไหนที่มีจำนวนมากคะ ติ๊กตอก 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 ใครรู้แล้วเอามือไปชี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ถูกต้องนะคะ แล้วก็เด็กๆทำอะไรคะ Color ระบายสีนั่นเองค่ะ Number 5 ข้อที่ 5 หนังสือ ABC Book ค่ะ นับค่ะ หนึ่ง หนังสือหนึ่งเล่ม กระโดดมาอีกหนึ่งฝั่งค่ะ นับ หนึ่ง 1 2 หนังสือสองเล่ม ฝั่งไหนที่มีหนังสือ ABC มากคะ เอามือไปชี้เลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ฝั่งนี้มีหนังสือสองเล่มนั่นเอง ให้เด็กๆทำอะไรคะ Color ระบายสี Color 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 ให้สวยงามนะคะ วันนี้เด็กๆระบายสีที่มีจำนวนอะไรคะ ใครตอบ teacher ได้ ถูกต้องค่ะ เด็กๆระบายสีที่มีจำนวนมากกว่านั่นเอง more than มากกว่านะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆ การบ้านของเรายากไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ไม่ยากเลย ง่ายนิดเดียวค่ะ เพราะว่าเด็กๆทำได้ทุกคน teacher รู้ว่าเด็กๆเก่งและทำได้หมด เพราะว่าเด็กๆมีใครคะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆมีคุณพ่อกับคุณแม่คอยดูแลเด็กๆนั่นเองนะคะ ก่อนอื่น teacher ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยดูแลเด็กๆ ขณะที่ทำการบ้านหรือทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคน แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป บ๊ายบายค่ะ ลืมบอกค่ะ และในช่วงนี้ teacher ก็มีแอปพลิเคชันต่างๆ เข้ามาในคลิปให้เด็กๆ ได้เล่นได้สนุกด้วยนะคะ จะได้
Stop, look, listen before you cross the street. Use your eyes, use your ears, and then use your feet. Stop, look, listen before you cross the street. Use your eyes, use your ears, and then use your feet.